มึงอดไม่ไหวสุดท้ายต้องมาเพราะว่าวันนี้นะคะ เป็น week สุดท้ายที่ทุกอย่าง ชิ้นละไม่ถึง 5 บาท กูเจอกระเป๋าเดินทาง Samsonite ไอ้เหี้ยจะไม่ถึง 5 บาทหรือเปล่าเพราะวันบอกว่าทุกอย่างต่ำกว่า 5 บาท ถ้าน้ำหนักรวมกัน แบบ ของเยอะๆขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็น เหมือนปอนด์ละ 2-3 เหรียญอะไรเงี้ย ดูดิมึง ดูความโล้นว่างนี้ เพราะว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะเขาจัดขายแบบขายเป็นราว ขายเป็นราว ขายทีละราวอ่ะ ขายแบบขายเหมาอ่ะ รอบนี้ก็มาเก็บ <laughs> ว่าจะเหลืออะไรบ้างนาฬิกาดอก <laughs> โอ้ยตายแล้วอะไรไม่รู้แหละกูได้กระเป๋าเดินทางแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ตอนแรกกะจะมาเอา ชุดใส่แบบโรบนะคะ ใส่ออกจากห้องน้ำแบบอีก2 บาท 3 บาทอันนี้ได้กระเป๋าไอ้ Samsonite 5 บาท มีกระบอง เอาไว้ตีคนทำร้ายหมา มึงเจออะไรเก๋ๆด้วย นี่เป็นกระเป๋าใช่ปะในกระเป๋ามีอะไรคะ มีบทมึง แล้วไม่ใช่บทธรรมดา เป็นบทที่เหมือนแบบ นี่คือวันที่เขาไปถ่าย เพราะว่า มี Call Time นะคะ Raging Bull ภาค 2 ไอ้เหี้ย นี่ ตัวละครตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยมีชื่อโปรดิวเซอร์ director มาตินกุยกุยนะคะ <laughs> ใครวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ เพราะเราไม่รู้ เอ้ย ก็พอรู้ได้เหมือนกันปะวะ ว่า ไม่ขีดเส้นว่าเป็นใครนะคะ แต่กูมีความเชื่อว่าเป็นคนชื่อเจค <gasps> เดี๋ยวแล้วทำไมกระเป๋าเจคไม่ <laughs> กระเป๋านี้เหมือนกระเป๋า เออพอทุกอันเป็นแมนกับเจคหมดนะคะ ถ้าไม่เป็นแมนก็เป็นเจคนั่นแหละมึง อุ้ยเจค cast number one เลยนะเว้ย ไม่รู้แล้วไอ้เฮียไม่รู้ว่า professional ขนาดไหน นี่ตั้งแต่ปี 2012 <gasps> Thursday January 14 2012 นี่คือผ่านมา 12 ปี เกือบจะครบ 12 ปีไอ้เชี่ย ตลกพอเลิก มึง กูเจอชุดแมลงสาบ ชุดแมลงสาบ 5 บาท <laughs> เขาบอกวันนี้ของคือ 3 บาท 5 บาท แต่กระเป๋าเดินทางเป็น special item อีดอก <laughs> เขาบอกเดี๋ยวดูก่อนว่าเท่าไหร่ ดูสิมาแล้วก็มา <laughs> เสียตังค์มากกว่าเดิมอีห่ากูจะมาหาชุดเข้าห้องน้ำ เฮ้ย ชุดนี้เห็นแวบๆไหนอ้าวอันนั้นบอกว่า not for sale แล้วอันไหน for sale วะลูก เฮ้ยมาตั้งแต่ยังเต็มจนตอนนี้เหลือจะหมด นี่ค่ะ กูรออยากจะได้อีโรบมาใส่ออกจากห้องน้ำแต่กูรู้สึกว่ามันไม่จำเป็น วันนั้นเขาขายกูตั้งจะ20 บาทกูแบบไม่เอาค่ะ เราก็รอมาวันนี้5 บาท <laughs> กระเป๋า10 บาท Samsonite ยังเดินได้อยู่เลยเลิศ โอเคพอเลิก ช็อปไปช็อปมาเจออะไร เสื้อเชิ้ตสไตล์พี่เต๋าสวีทมูเลต It's a sign มึง เฮ้ยดูดิ ไม้เท้าหัวกะโหลกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> เอาทำไรวะ มึง รีบมาเลยนะ เวสสูท5 บาทเนี่ย ไม้เท้าเอามาทำอะไร มาฟันดาบ <laughs> เจอชุดหมอชุดอะไรกูแบบเฮ้ยเอาไว้ก่อนเผื่อได้เลยเผื่อได้ใช้ เอาไส้กรอกมันคน สร้อยคอไส้กรอก <laughs> โอ้ยแต่ มึง แล้วมึงจะมาให้กูซื้อวูล์ฟเวอรีนเหรอฮะ ถ้ามันบาทเดียว2 บาทมึงจะไม่ซื้อวูล์ฟเวอรีนเหรอฮะ สุดยอดไหมมึง เฮ้ยมึง เข็มขัดแรกที่กูใส่ได้ตั้งแต่มาร้านนี้ นี่ ยี่ห้อเหี้ยอะไรปลอมทุกอย่างแต่ว่าลดนะลดถ้าอันละบาทก็โอเคเปล่า มึงแล้วเราจะทำยังไงกับสิ่งนี้ เราจะทำยังไงกับสิ่งนี้ มันหัก มันคือหมวกอะไรแก มันดูแบบมันดูมาจากโซนบ้านเรามากเลยเหมือนแบบ พระโคจะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย เอา ใครเรียนยูโดอยากจะ สายน้ำเงินสายส้มอะไร <laughs> มาทางนี้ ใช่ของยูโดหรือเปล่า บอกไหม นี่คืออะไร ไม่รู้ว่าแก <laughs> ที่ถาดเขียนว่าขนนก <laughs> ไม่ใช่ มา เฮ้ย ของแต่ละอย่าง คืออะไรวะ ใส่อย่างเงี้ยเหรอ มันคืออะไรวะ เรามีประโยชน์อะไรวะใส่แค่เนี้ยเหรอ เนี่ยมึงดูงงไหม งงไหมกูงงอ่ะ ชุดอะไรวะ มันบอก เบสสลิป อะไรวะงง งงไหมงง <laughs> บอก bed jacket คืออะไรวะ <laughs> งง สิ่งนี้คืออะไรเนาะ อ๋องงมากงงมาก งงว่ะ บางอย่างมันก็ ต้องซื้อหรือเปล่าวะมึง <laughs> ฉันจะเป็น ผู้ชายในสมัยโบราณ ที่ไปขึ้นศาล <laughs> ฉันจะประดิษฐ์หลอดไฟ <laughs> เฮ้ยดีอ่ะดอก ดีอ่ะเท่าไหร่1 บาทป่ะซื้อ <laughs> bonnet ของฝรั่ง มันก็คือหมวกอาบน้ำเราดีๆนี่เอง แล้วก็เอามาอะไรมาใส่ข้างนอกให้ดูเป็น bonnet นี่มันหมวกอาบน้ำชัดๆ แต่ว่านี้นะคะ มีแบบ ผ้าเก๋ๆ ไม่ได้เลยเฮีย ตามข่าวคนทำร้ายหมาเครียดมาก ต้องมาช้อปปิ้ง <laughs> ไหน เอ็ดหน้าโหมด ซื้อ แรคคูน ซื้อ <laughs> พอ เฮ้ยเฮียมีอันสนุกสนุก นี่ อันนี้หาไม่ได้ที่ไหน อันเดียวในโลก เดี๋ยวก่อน เอ้ย ก็น่ารักอยู่นะ <laughs> เฮ้ย อันนี้ดี ทรงเดียวกับเรแบนเดี๋ยวก่อน <laughs> เป็นแว่นแบบ เอามาทำอะไรเนี่ย อะไรเงี้ย พอได้ไหม อันนี้ดูแบบ character กลางๆอยู่นะ สีดำ หาก่อน หาก่อน มีอะไรที่ฉันพอจะไปใช้ได้ เอ้ย กระเป๋าเก๋ๆ เป็นแบบบี เอาเอ็ดหน้าโมใส่เข้าไปสิ <gasps> มึง กูเปิดกล่องนี้มา ข้างในเจออะไร ข้างในเจออะไร Clark Kent is Superman อีดอก คืออะไรก่อน คืออะไรก่อน เดี๋ยว นี่คือ กล่องใส่แว่นซูเปอร์แมนหรือเปล่า Clark Kent is Superman คืออะไรคะ เก๋เวอร์ มึงเนี่ยโบราณ โบราณอะไร โบราณเอาไว้ดูสุริยุปราคาหรือเปล่า มึงว่าหน้ากากเยติ <laughs> จะอันละสักกี่บาท เฮ้ย นี่คืออะไร หมวกเชฟหรือเปล่า แต่แบบ เชฟแบบฉันสวย ฉันเก๋ ฉันมีแถบข้างล่าง หรือเปล่า เป็นไปได้ไหม แต่สิ่งที่กูเจอคืออันนี้ก็ของมึง มาเลยจ้า ผีจีจ้า ดึงดึง มึง ถ้ามันอันละบาท มึงจะไม่ซื้อไปเล่นเหรอ เพื่ออะไร กูก็ไม่รู้ โอ้ย มึงโคตรอยากได้เก้าอี้ตัวนี้เลย มองไม่เห็นอีก มึง 5 บาท 10 บาท ไม่มีที่ไว้ เสียดาย นี่ เสื้อ NYPD แบบงงๆ ใส่ไปขู่ homeless ไม่จบง่ายๆนะคะ ไม่จบง่ายๆ หรือกูจะเป็นแมวดี ฮะ เป็นแมว น่ารักไหมเป็นชีโต๊ด <laughs> หรือว่าเราจะเป็นแมวดำ เป็นม้า <laughs> ไม่เหมือนดอกเลย หรือกูจะเป็น สุนัขจิ้งจอก มึง ของเหลือๆก็สภาพไปตามความเหลือนะ เสื้อก็จะมีความแบบจักแร้ขาดสีด่างอะไรเงี้ยมึง แต่กูบอกเลยนะว่าพวกแบบ สูทอะไซส์ผู้ชายยังเยอะมากควรมาเลือก ตัวละบาท2 บาทมึงควรมากันให้หมด โอเค Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยทุกคน วันนี้เดินผ่านมุมเดิมบ้านคริสติน่า เฮ้ย มีรถ RV ใหม่มาจอดว่ะไอ้เหี้ย นี่คือกลับคืนถิ่นฐานหรืออะไรวะ อยากรู้เหมือนกันนะ เป็นบ้านคนละหลังมันไปอัปเกรดบ้านมันมาหรือเปล่าอันน้อยแน่ ไหนยังไง อ๋อ Love Jesus อะไรไม่รู้ ไอสัตว์ถ่ายไว้ก่อน ถ่ายไว้ก่อน ถ่ายไว้ก่อน ไม่รู้ยังไงเป็นยังไงนะคะ ไม่ไว้ใจใครอีกต่อไป มาจอดตรงนี้ นี่ กูถ่ายไว้ก่อน ถ่ายไว้ก่อนเลย ไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้นเหี้ย